วันนี้ผมจะได้ใบแดงหรือว่าได้ใบดำอรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตอนนี้ก็ เวลา6 โมงเช้าแล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าพี่จะได้ทำ YouTube ต่อหรือเปล่า หรือว่าอาจจะต้องเลิกทำไปถึง2 ปีเต็ม เพราะว่าวันนี้ผมจะไปคัดเลือกทหารครับ เราก็ได้เตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะออกไปแล้ว คือก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราก็ต้องมาสั่งลากันก่อน ถ้ากูติดทหารนะ คือกูอะ จะไม่ได้อยู่กับมึงนะ ไม่มีใครให้อาหารมึงด้วย มึงจะทำยังไง มึงต้องหากินเองนะ ถ้ากูติดทหาร มึงเข้าใจไหมฮะ มึงเข้าใจไหม ไอ้นี่มันถือว่าเป็นเพื่อนตายคนหนึ่งอะ <laughs> ไปไหนมันจะชอบไปด้วยไอ้ตัวนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเตรียมเอกสารอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เราจะเดินทางไปที่อำเภอครับ เพราะว่าเขานัดเวลา7 โมง ไป คือต่อจากนี้พี่จะเป็นคนเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ คือเมื่อพี่ไปถึงปั๊บเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่าทหารน่ะประกาศอยู่ว่ามีกฎอะไรบ้าง มีอะไรยังไงให้เราทำบ้าง คือจากนั้นเขาก็จะไล่เรียงชื่อไปเลย เขาจะพูดชื่อ จากนั้นก็เขาจะให้เราเข้าไป เขาก็จะมีไอ้เทปสีขาวอะแล้วเขาก็จะเขียนเบอร์เอาไว้ตรงแขนของเรา คือจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราไปเหมือนเป็นการ เช็คชื่อประมาณนี้ เมื่อเราผ่านโต๊ะแรกไปใช่ไหมเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปก็คือ การตรวจสอบว่าคุณเป็นจำพวกไหน คือตรงนี้มันจะรู้เลย ไอ้นี่ป่วยเป็นโรคอะไรไม่รักษาไม่หายหรือเปล่า หรือคนนี้น้ำหนักไม่พอหรืออะไรยังไงเนี่ย มันก็จะมีการคัดอยู่ตรงนี้ คือตรงนี้เขาก็จะเริ่มเช็คสมรรถภาพ แล้วก็จะมีคุณหมอมายืนรอใช่ไหมส่วนพี่ก็บอกว่า ผมมีใบรับรองแพทย์นะครับ เขาก็จะบอกพี่ว่าปะมาหาคุณหมอนะ หมอก็จะเช็คดูว่าเอ้ยมึงป่วยจริงหรือเปล่า คือแบบพี่ขนลุกเลย หมอบอกว่า ใบรับรองแพทย์นี้มันใช้ไม่ได้นะอ้าวชิบหายละพอดีว่าใบรับรองแพทย์ที่พี่ไปเอาอ่ะมันเป็นของเอกชนเว้ยซึ่งเขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้ ซึ่งมันต้องเอามาจากโรงพยาบาลทหารเท่านั้นเว้ยมันถึงจะยอมรับได้ พี่ก็โอ้โหขนลุกเลยนะแต่ก็บอกหมอไปว่าเอ้ยผมเป็นโรคนี้นะ แต่ว่าหมอก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นจริง เพราะว่ามันเห็นได้ชัดขนาดนี้ จากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ไม่รู้นะว่าโรคที่พี่เป็นอ่ะมันอยู่จำพวกไหน คือคุณหมอเขาก็ไม่รู้นะเขาก็เปิดสมุดดูไปเรื่อยว่ามีโรคอันไหนบ้างเป็นจำพวกนู้นจำพวกนี้ สรุปแล้วคือ โรคที่กูเป็นอ่ะไม่ได้อยู่ในจำพวกไหนเลย ชิบหายละอย่าบอกนะว่าเขาจะไล่กูไปจับ <laughs> แล้วก็จากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ใส่ให้พี่เป็นจำพวกที่3เนื่องจากว่ามันรักษาไม่หายภายใน30วันไปนั่งตรงนู้นนะจำพวก3นะอะไรเงี้ยพี่ก็ไปนั่งในใจกูโอ้โอเคกูรอดแล้ว ไม่รู้ว่าตัวเองรอดปั๊บใช่ไหมก็รอประธานเขาเรียกชื่ออีกทีหนึ่งว่าเป็นจริงหรือเปล่าเขาก็เรียกชื่อพี่ไปปั๊บ เป็นอะไรมาเหรอผมก็อ๋อเป็นโรคนี้นะครับอ๋อรักษาไม่หายครับใน30วันมันมีโอกาสที่จะลุกลามไปเรื่อยๆได้นะครับอะไรอย่างนี้ แล้วก็โรคที่พี่เป็นอ่ะคือถ้าโดนแสงแดดเยอะใช่ไหม ยิ่งโดนแดดจัดหรืออากาศร้อนๆน่ะพี่บอกเลยว่าโรคที่พี่เป็นอ่ะมันมีโอกาสสูงที่มันจะลุกลามไปข้างหน้าประธานเขาก็โอเคนะครับประธานเขาก็บอกว่างั้นไปหาพี่ผู้หญิงตรงนั้นนะที่เป็นซัสดีคือก็ไปเอาแบบหมายเรียกอีกทีนึงคือปีหน้าต้องมาใหม่ ให้ครบ3รอบจากนั้นก็จะหลุดไปเลยนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับคือไม่ว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบยังไงเนี่ยพี่ก็ทำออกมาไว้เพื่อแจ้งหรือว่าเป็นประกาศให้ทุกคนรู้นะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย